Good morning กลับมาเย็นอีกครั้งอากาศ จะชวนคุณแม่พวงเพชรขึ้นเชียงใหม่ ไปสักห้าวันน่ะ นึกได้แล้ววัดอะไรวัดอุโมงค์ วัดอุโมงค์ วัดอุโมงค์วัดเจดีย์หลวง วัดอุโมงค์วัดเจดีย์หลวง แต่น่าเสียดายหลายๆวัดท่านจะแบบ เหมือนแบบ น้ำพอจะเห็นนะนะตอนนั้นน่ะที่น้ำไปเรียนอยู่สวนดอกอะ เหมือนจะไปเรียนได้เนาะ ทีนี้คืออาการของน้ำนะ อาการของน้ำที่มันเป็นนะคะคือคือคือจิตของน้ำอ่ะมันอยู่แต่แบบ มันอยู่คนเดียวเนี่ยเนี่ยน้ำจะอยู่คนเดียวเห็นไหมคะ น้ำไปอยู่ป่านะ เจ็ดเจ็ดปี อยู่ภูกระดึงอ่ะ เจ็ดปี ตอนน้ำบวชเข้ามาน้ำก็ชอบอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย พระท่านก็จะดูน้ำอยู่ห่างๆไม่มายุ่งกับน้ำนะ ถึงเวลาน้ำก็ ไปบิณฑบาตบิณฑบาตอาทิตย์ละครั้ง บิณฑบาตอาทิตย์ละครั้งเพื่อที่จะ มาเก็บอาหารเพื่อที่จะอยู่คนเดียว ดังนั้นการอยู่คนเดียวเนี่ยมันเลย เหมือนกับมันได้เรียนรู้ความรู้สึกนึกคิดจนมันแยกได้เห็นไหมคะ จนมันฝึกจนมันแก่กล้าเนี่ยอันนี้มันคิดนะอันนี้มันรู้สึกนะ อันนี้มัน จนมันเห็นว่ามันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บมันเร็วมากจนเราทีเนี้ยเราจะไปอะไรกับมันทุกเรื่องไม่ได้ มันต้องปล่อยทิ้งไปบ้างแต่ว่าที่ดึงออกมาใช้เนี่ยเรามองว่า มันเหมือนเราทีเนี้ยพอเรารู้แล้วใช่ไหมคะ ผู้รู้ทั้งหลายเนี่ยอ่ะอย่างอ่ายกยกนะคะยกเลย ยกแบบลึกกว่าพุทธศาสนาอีกก็คือว่า ของเอ่อ พราหมณ์อารยัน พราหมณ์ พราหมณ์ พราหมณ์นี่ ท่านเห็นไกล เห็นลึก เห็น เห็นแจ่ม เห็นแจ้ง เห็น เห็นไกลอย่างนี้นะคะ ท่านก็ทำยังไงรู้ป่ะคะ ท่านมาแต่งเป็นคัมภีร์ไว้ ก็เหมือนของเรา พอ พอแบบว่าพุทธศาสนาพอเห็นปุ๊บ ก็ กลัวจะมันเกรงว่ามันจะแบบ มันจะ มันจะถูกดรอป ไม่เห็น ไม่ ไม่ทรงคุณค่าต่อผู้สืบสานหรือประพฤติต่อไป เราก็มา เอ่อ ท่านพระกัสสปะก็มาเห็นประโยชน์ แล้วก็ดำริเพื่อที่จะให้เราอะเซฟไว้เป็น เป็นไตรปิฎก เป็นพระไตรปิฎก เหมือนในการก่อนพุทธศาสนาจะเกิดขึ้นก็มีพราหมณ์เกิดขึ้น ท่านก็ทำเหมือนกัน ท่านทำเป็น รามายนะ เอ่อ รามายณะ รามายณะนี่ มหาวิทยาลัยลำดับโลกนะคะ ถึงจะได้เรียน แล้วต้องเป็นจบด็อกเตอร์ขึ้นไปอะค่ะ ถึงจะต้องรู้ รามายณะเนี่ย นี่หมามา หมามา ทีนี้คนที่ คนที่พัฒนาตัวเอง คนที่ฝึกตัวเองเนี่ย มัน มันถึงย้อนไง เหมือนกับว่า เหมือนพวกเราเนี่ยกลับมาเนี่ย ก็กลับมาแต่ แต่กรรมเก่าใช่ไหมคะ กรรมเก่าพอเรารู้เราก็ไม่ได้เดินตามกรรมนะ เอ่อ เอา น้ำนี่อยากจะเดินตามกรรม ก่อนที่น้ำไม่รู้เนี่ยน้ำจะ เอ่อ คือ ก็อยากจะแต่งงาน อยากนะ อยากจะแต่งงานไปนั่งสมาธิเลยทะเลาะกัน แล้วก็ ทะเลาะกันกับอดีตอ่ะ คนรักอ่ะ แฟนอ่ะ สมัยก่อน <laughs> ย้อนไปยี่สิบสามสิบปีที่แล้ว ตอนนี้ห้าสิบกว่า ก็ไปนั่งสมาธิให้เขากลับมา <laughs> เขาบอกว่านั่งสมาธิแล้วจะมีฤทธิ์ อยากได้อะไรก็จะได้ <laughs> สายหลวงพ่อจรัญ แต่สมัยนู้นนะไม่รู้เรื่องหรอก เออ ปรากฏว่าไปนั่งสมาธิ นั่งเล่นเล่นแบบ จิตน่ะ เรียกเขากลับมาเลย <laughs> เขา เขาเป็นต่างชาติ เขาเป็นต่างชาติอะ ต่างชาติกับคนไทย โอ้โห สื่อกันไม่รู้เรื่องอะ ความละเอียดอ่อนของคนไทยมันมีเยอะกว่า ปรากฏว่า มาได้ดวงธรรมตอนตีสี่ มาได้ดวงธรรมตอนตีสี่ เราเป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้ว ทำไฉน เราจึงจะ ความทุกข์นั้นได้อะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ ก็บอกว่า เอ๊ะ พระพุทธเจ้านี่ท่านเป็นใครทำไมคนถึงสรรเสริญท่านแท้อะไรเงี้ย <laughs> พอบวชเข้ามานะพระพุทธว่าไงว่ากันน่ะ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทอุ้ยเปิดนะ เขาเขามีตู้พระไตรปิฎกเปิดนะเปิดแล้วไม่ชอบอ่านอะไรรู้ไหม เอตตะคัต อ่าเอคตคัตอ่าผู้เลิศแปดสิบท่านน่ะโอ้โห เขาแล้วก็ท่านนี้บรรลุธรรมแบบนี้ท่านนี้บรรลุโอ้อ่านแล้วนะคะเมื่อก่อนน่ะ มันเลยเป็นแรงผลักมาทุกวันนี่ไงเนี่ยโอ้โหอยากเห็นคนบรรลุธรรมจังเลย <laughs> แต่ว่าเมื่อใครบรรลุแล้วเขาก็ไม่มาบอกหรอกแต่ว่าจิตมันจะเห็นจิตนะคะจิตมันเห็นจิตของเราก่อนแล้วจิตมันจะเห็นจิตกันอย่างเงี้ยมันไม่มีภาษาค่ะ มันจะสามารถสื่อกันได้เงี้ยเอ้ยมัน โคตรเลิศน่ะ ท่านบอกว่าถ้าเป็น โพธิสัตว์อรหันต์มันมีนะ แล้วก็ โพธิ มหาบารมีคือผู้ที่มาบำเพ็ญท่านจะเห็นหมดเลยตุ๊ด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 แต่ว่าแต่ว่าท่านที่เป็น อริยะเบื้องเบื้องต้นคือที่หนึ่งจะไม่เห็นข้างบนอย่างเงี้ยแต่ข้างบนจะเห็นอย่างเงี้ยแต่แต่อริยะเบื้องต้นก็จะไปใช้ความคิดคาดคะเนคณิตคโนคโนอย่างเงี้ยตามภาษาของท่านอย่างเงี้ย อะไรประมาณนี้นะคะโอ้น้ำก็ อยากจะเล่าสู่ฟังนะ วัฒนาการเธอมันดีมาก